อันนี้ที่ยังไม่ย่างครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เสือร้องไห้ติดมันครับเนื้อยังงามเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับ มาพบพ้อกับลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเมนู ย่างเสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้พี่น้อง โอ้ พี่น้อง เสือร้องไห้นะครับ ติดมันเล็กน้อยครับ อันนี้ลุงอ้วนย่างมากครับ ให้หลานสาวย่างมาให้ นะครับพี่น้องอันนี้ย่างแล้วยังบ่หั่นครับ ย่างแบบ หามๆครับ กับน้ำจิ้มแจ่วขมๆครับนี่ แจ่วขมๆนะครับ อันนี้ที่ยังบ่ย่างครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เสือร้องไห้ติดมันครับเนื้อยังงามเลยครับ ว้าว อันนี้เป็นส่วนของ อ่าหางตะเข้ครับพี่น้อง ส่วนของหางตะเข้แต่เป็นเสือร้องไห้ครับ ไป ขออนุญาตว่างนะพี่น้องได้ข้าวเหนียวมาครับพี่น้อง ข้าวเหนียวมา กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ แล้วอ้วนเอามาแจม กับบรรยากาศดีๆพี่น้องเนี่ย ทงหน้าใต้ตีนเขาคือเก่าแล้วครับ ขมอำล่ำพี่น้อง โยกซ้ายโยกขวา เลือดเลยพี่น้อง เคี้ยวโดนๆไม่ไหว อืม หอมหอมมันๆพี่น้อง บรรยากาศก็ดี มาเด้อพี่น้อง แซ่บนำกันครับ มันสิออกเหนียวเหนียว จักหน่อยครับ หอมมัน มันที่ติดเนื้อมากครับ ก็ตามสไตล์นะครับ สมเสือเสือร้องไห้ มื้อนี้อากาศดีครับ ลมพัดว่อยๆให้เราพี่น้อง เสือร้องไห้ บ่แนะนำเลยครับคำผู้ใดแขวบ่ดี <laughs> ร้านก็แซ่บพี่น้อง เนื้อติดมันเนาะมันก็แซ่บอยู่แล้วน้ำจิ้มขมอ่ำล้ำ จวดจาดสถานทุ่งอีกแล้วพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง ติดมัน มันมีแบบมัน หลายกว่านี้อยู่ครับ แต่ว่าอ้วนยานไม่ไหว อืมแซ่บครับ แซ่บ อืม กินผักหลายๆพี่น้อง ผักมันซอยย่อยครับ ฮะ แซ่บทุกคำ อืม ชิ้นนี้ เสือยังร้องไห้เลย คนสิเหลือบ่ แซ่บพี่น้อง ย่างกินเรียกไปจุ บางคนเพิ่นเอาไปย่าง เอาไปเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดลาบครับ แซ่บเพื่อนพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ ย่าง เสือร้องไห้ครับ ก็แซ่บครับถือว่าเป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆครับ จังไดก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจากช่องน้อยๆแห่งนี้ครับ ฮักกันแพงกันฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ลุงอ้วนเด้อครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆกลางทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ปูนปูน เอามาพี่น้องมามาแซวกัน ช่าง ช่างกล้องลูกอ้วนหงายท้องครับ